คุณอยากให้ชีวิตมั่งคั่ง แต่ยังมองไม่เห็นหนทาง ขอให้คุณใช้เวลาตรงนี้เพียงแค่ หกสิบ นาทีหลังจากนี้ รับรองได้เลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตคุณดีขึ้นทุกวันแน่นอน ไม่เพียงแค่นั้น ความมั่งคั่งจะถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่หยุดหย่อน ทุกเช้า ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มต้นด้วยคำว่า ขอบคุณ คุณจะพบว่าวันนั้นโลกจะยิ้มให้คุณก่อนเสมอ เพราะตอนเช้าหลังจากที่คุณตื่นนอน สมองของคุณจะเหมือนกระดาษที่ว่างเปล่า ที่เราสามารถเขียนเรื่องราวใหม่ ไม่ว่าเมื่อวานจะหนักหนาเพียงใด เช้าวันนี้คือโอกาสได้เริ่มอีกครั้ง และคำขอบคุณที่คุณจะบอกตัวเอง เปรียบเหมือนหมึกสีทองที่คุณจะใช้เขียนลงไปในกระดาษว่างนั้น ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ประกอบด้วยเมตตา และจิตที่ตั้งอยู่ในกุศล ย่อมนำผลอันร่มเย็นมาสู่ตนและผู้อื่น การขอบคุณไม่ใช่แค่คำสุภาพ แต่คือการปรับคลื่นของใจเราให้สอดคล้องกับความอ่อนโยนและความสุข มันเหมือนการหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ แม้ร่มเงาของปัญหายังคงอยู่ แต่ความอบอุ่นก็จะส่องมาถึงเรา ลองนึกดูว่าเมื่อคุณตื่นขึ้นมา สูดลมหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีโอกาสหายใจ ขอบคุณร่างกายที่ทำงานเงียบๆมาตลอดทั้งคืน ขอบคุณครอบครัวและเพื่อน และทุกๆเหตุการณ์ ที่สอนให้ฉันได้เรียนรู้ คำพูดเพียงไม่กี่คำ เพียงไม่กี่วินาที อาจเปลี่ยนพลังงานทั้งวันของคุณไปได้ เพราะสิ่งที่เรามองหาคือสิ่งที่เราจะเห็นมากขึ้น แต่ถ้าหากตื่นขึ้นมา คุณมองหาแต่ปัญหา คุณก็จะพบปัญหาที่มากขึ้น สิ่งที่ดีงามจะติดตามคุณเมื่อคุณมองหาแต่สิ่งที่ดีงาม นั่นคือกฎของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงสอนผ่านหลักมโนปุพังคมาธรรมา คือธรรมทั้งหลายมีใจเป็นประธาน เราคิดอย่างไร เราก็จะเห็นและดึงดูดสิ่งนั้น ไม่ใช่แค่เพียงการกล่าวคำขอบคุณลอยๆด้วยคำพูดเท่านั้น แต่การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของคุณด้วยความขอบคุณจากสิ่งที่คุณรู้สึกจริง ไม่เพียงแต่ทำให้ใจเรานุ่มนวล แต่มันยังเป็นการตั้งจิตกุศล เหมือนการที่เราวางเมล็ดพันธุ์ดีๆลงในดิน เมื่อเวลาผ่านไป มันจะงอกงามเป็นต้นไม้ และถ้าหากต้องการให้ต้นไม้นั้นเติบโตเร็วขึ้น เราสามารถรดน้ำด้วยการแผ่เมตตา หลังจากขอบคุณแล้วลองนั่งเงียบๆสักครู่ แล้วนึกถึงคนที่คุณรัก คนที่คุณรู้จัก แม้กระทั่งคนที่คุณเคยไม่ชอบ แล้วอธิษฐานในใจว่าขอให้เขามีความสุข ปลอดภัย และพบแสงสว่างในใจ เพียงเท่านี้ คุณก็ได้สร้างคลื่นพลังงานบวกที่ส่งออกไปในโลก และโลกก็จะส่งสิ่งดีๆ กลับมาหาคุณในรูปแบบของโอกาสดีๆ คนดีๆ หรือเพียงแค่หัวใจที่สงบณขณะนั้น จิตวิทยาการฝึกการขอบคุณในทุกเช้า ทำให้สมองปรับโฟกัสไปสู่สิ่งที่ดี ฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างโดปามีนและเซโรโทนินจะเพิ่มขึ้น ความเครียดจะลดลง และเมื่อเราสุขจากภายใน สิ่งดีภายนอกก็เหมือนจะถูกดึงดูดเข้ามาเอง ในทางธรรมะ นี่คือการเจริญกตัญญูกตเวที ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นคุณสมบัติของคนดีและผู้เจริญในธรรม เพราะฉะนั้น เช้าวันนี้ให้คุณลองฝึกสักครั้ง ก่อนที่คุณจะหยิบโทรศัพท์ ก่อนที่คุณจะเปิดดูข่าวหรือโซเชียล ให้คุณหลับตาสูดลมหายใจ และพูดคำขอบคุณออกมาเบาๆ ทำทุกวันแล้วคุณจะเห็นว่าไม่เพียงสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยน แต่คุณก็จะเปลี่ยนกลายเป็นคนละคน เป็นคนที่มองเห็นแสงในความมืด เป็นคนที่มองเห็นดอกไม้แม้ในกองหิน และเป็นคนที่มีหัวใจพร้อมส่งต่อความอบอุ่นอ่อนโยนให้ผู้อื่น ทุกวันคือบทใหม่ของชีวิตคุณ คุณเป็นคนเขียนมันด้วยความคิดแรก และถ้าความคิดแรกของคุณคือคำขอบคุณ ทั้งวันนั้นจะเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าขอบคุณ บางคนอาจถามว่า แล้วถ้าวันนั้นมันเต็มไปด้วยปัญหา จะให้ขอบคุณอะไร คำตอบคือ ให้ขอบคุณแม้กระทั่งปัญหา เพราะปัญหาคือครู มันสอนให้เรามีสติแข็งแรง และรู้จักคุณค่าของสิ่งที่ดี พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุและผล แม้สิ่งที่เราไม่ชอบก็มีหน้าที่ของมัน คือช่วยให้เรารู้จักเติบโต และถ้าคุณขอบคุณได้แม้ในวันที่ฝนตก รถติด วันที่งานล้น หรือวันที่มีคนเข้าใจคุณผิด หัวใจของคุณจะเริ่มเป็นอิสระจากเงื่อนไข คุณจะไม่รอให้โลกใจดีกับคุณก่อน คุณถึงจะใจดีได้ แต่คุณจะใจดีได้ทันที เพราะคุณเลือกที่จะขอบคุณ นี่แหละคือการฝึกให้จิตอยู่ในคลื่นของกุศลตลอดเวลา เป็นการสร้างบุญจากความคิด ซึ่งบางครั้งมันมีพลังมากกว่าการทำทานเป็นร้อยร้อยครั้ง ให้นึกถึงน้ำใสๆในบ่อ ถ้าเราปล่อยโคลนตมตกตะกอน น้ำก็จะใสขึ้นเอง การขอบคุณก็เหมือนกัน มันทำให้ตะกอนของความโกรธ ความกลัว ความเครียด ค่อยๆนิ่งลง จนใจเรากลายเป็นน้ำที่สะท้อนความสุข เราอาจเคยเห็นตัวอย่างมากมาย บางคนไม่มีบ้านใหญ่ ไม่มีรถหรู แต่เขาตื่นเช้าด้วยรอยยิ้มและคำขอบคุณทั้งวัน เขามีพลังเหมือนคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ในขณะที่บางคนมีเงินมากมาย มีข้าวของครบทุกอย่าง แต่ตื่นมาด้วยการบ่นและโทษทุกสิ่ง ทั้งวันก็รู้สึกเหมือนมีหินหนักๆกดที่หัว เพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่มันอยู่ที่ใจที่รู้คุณ และเมื่อคุณพูดขอบคุณบ่อยๆ มันจะเชื่อมโยงไปสู่การแผ่เมตตาได้โดยง่าย เพราะเมื่อใจคุณเต็มด้วยความรู้คุณ มันจะไหลล้นออกมาเป็นความปรารถนาดีต่อผู้อื่น คุณอาจจะพูดในใจว่าขอให้ทุกคนที่กำลังลำบากได้พบทางออก ขอให้คนที่กำลังโกรธได้พบความสงบ ขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่รู้จักขอบคุณ แม้คุณจะไม่รู้จักเขาเลย แต่พลังนั้นจะเดินทางออกไป เหมือนคลื่นที่กระทบน้ำแล้วกลายเป็นวงกว้าง แล้วในวันหนึ่ง คลื่นนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณ ในพระสูตรของพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงการเจริญเมตตาว่า จิตที่ตั้งอยู่ในเมตตา แม้ชั่วขณะหนึ่ง ยังประเสริฐกว่าการทำบุญใหญ่หลายอย่าง เพราะจิตที่มีเมตตา คือจิตที่ไม่มีเวร ไม่มีภัย และการขอบคุณ คือประตูสู่จิตที่มีเมตตา เพราะเมื่อคุณเห็นคุณค่าของชีวิตคุณ คุณก็จะเห็นคุณค่าของชีวิตผู้อื่น อย่ารอให้สิ่งรอบตัวสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยขอบคุณ เพราะความสมบูรณ์ไม่เคยมาถึง แต่หัวใจที่ขอบคุณจะทำให้ทุกสิ่งสมบูรณ์ได้ตั้งแต่ตอนนี้ ชายคนหนึ่งเขาเกิดมาในครอบครัวของครูธรรมดา บ้านไม่ได้รวย พ่อแม่ทำงานหนัก มีเงินแค่เพียงพอใช้ แต่ไม่เคยเหลือ มาถึงตอนวัยรุ่นเขาเคยบ่นทุกวันว่า ทำไมชีวิตลำบาก ทำไมบ้านไม่รวย เหมือนเพื่อน ทำไมต้องทำงานพิเศษตั้งแต่ยังเรียนหนังสือ ยิ่งเขาบ่น ยิ่งรู้สึกว่า โลกไม่เคยเข้าข้างเขาเลยสักวัน จนวันหนึ่งได้ไปฟังพระท่านเทศน์ ท่านพูดเพียงประโยคเดียว แต่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอด ท่านกล่าวว่า ลูกเอ๋ย โลกไม่ได้ใจร้ายกับเราเสมอไป แต่บางทีหัวใจเราเองนี่แหละที่ใจร้ายกับตัวเอง เพราะไม่เคยมองเห็นสิ่งดีที่มีอยู่ วันนั้นเขากลับบ้านแล้วนั่งเงียบๆ แล้วก็ลองคิดว่าเขายังมีอะไรอยู่บ้าง เขาพบว่าแม้ครอบครัวจะไม่ได้ร่ำรวย แต่พ่อแม่ก็ยังอยู่เคียงข้าง เขายังมีร่างกายที่ครบถ้วน ยังมีเพื่อนที่ดี ยังมีอาหารให้กินทุกมื้อ และยังมีโอกาสได้เรียน จากวันนั้นเขาเริ่มฝึกขอบคุณทุกเช้า ก่อนที่จะลุกจากเตียง เขาจะพูดในใจว่า ขอบคุณพ่อแม่ที่มีชีวิตอยู่ ขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรง ขอบคุณโอกาสที่เขายังได้ทำอะไรหลายอย่าง ขอบคุณแม้แต่ความลำบากที่ทำให้เขาไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ไม่น่าเชื่อว่าเพียงไม่กี่เดือน เขากลายเป็นคนที่ยิ้มบ่อยขึ้น เจอเพื่อนใหม่ที่จริงใจ และยังได้โอกาสดีจากคนที่แทบไม่รู้จักมาก่อน เขาบอกว่า พอหัวใจเปลี่ยน คลื่นพลังงานรอบตัวก็เปลี่ยน คนรอบตัวเหมือนรับรู้ได้ว่า เขามีแสงในตัว และแสงนั้นก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเอง ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสถึงความกตัญญูกตเวทีว่า ผู้ที่รู้คุณและตอบแทนคุณ เป็นผู้ประเสริฐแท้ แม้เทวดาก็ยังคุ้มครอง เพราะจิตเช่นนี้สะอาดอ่อนโยนและเปี่ยมบุญ การขอบคุณทุกเช้าจึงไม่ต่างจากการที่ได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในใจ และเมื่อใจเต็มด้วยความรู้คุณ ความโกรธก็ลดลง ความอิจฉาก็เบาบาง ความทุกข์ก็คลายจาง บางคนอาจคิดว่า ถ้าฉันขอบคุณทุกเช้า สิ่งร้ายๆจะหายไปเลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่เลย สิ่งร้ายยังอยู่ แต่ใจคุณจะไม่จมอยู่กับมัน และคุณจะเปรียบเหมือนคนที่ถือร่มในวันที่ฝนตก เพราะถึงแม้ฝนตกไม่หยุด แต่คุณไม่เปียก เพราะคุณมีกรอบของความรู้คุณอยู่ในใจ ความขอบคุณไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปทันที แต่มันทำให้หัวใจเราใหญ่พอที่จะรับปัญหาโดยไม่ถูกปัญหากลืนกิน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะได้รู้วิธีฝึกขอบคุณแบบพุทธ ซึ่งใช้ทั้งการตั้งจิตกุศล และการแผ่เมตตาเชื่อมต่อกัน รวมถึงเปรียบเทียบทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้คุณมองภาพอย่างเข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม ในทางพุทธ การขอบคุณไม่ได้จบแค่การพูดคำพูดสวยๆ แต่มันคือการวางใจให้อยู่ในสภาวะกุศล เพราะจิตที่อยู่ในกุศลย่อมเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ลองทำตามสามขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นแรก ตั้งจิตกุศล เมื่อคุณตื่นนอน อย่าเพิ่งรีบคว้าโทรศัพท์ อย่าเพิ่งรีบคิดถึงงานที่ค้าง ให้คุณนั่งนิ่งๆ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำความดีอย่างน้อยหนึ่งอย่าง วันนี้ฉันจะไม่ทำร้ายใจใคร แม้เพียงคำพูด วันนี้ฉันจะมองโลกด้วยสายตาแห่งความขอบคุณ เพียงสามประโยคนี้ ก็จะเหมือนคุณได้จุดเทียนให้หัวใจสว่าง และเมื่อเทียนดวงหนึ่งสว่าง มันก็จะสามารถจุดเทียนดวงอื่นๆได้อีกมากมาย ขั้นตอนที่สอง ขอบคุณในสิ่งเล็กๆ เราไม่จำเป็นต้องรอให้เหตุการณ์ใหญ่ถึงจะขอบคุณ ขอบคุณที่มีน้ำสะอาดให้ดื่ม ขอบคุณที่มีเสียงนกกล่อมในยามเช้า ขอบคุณร่มเงาและความเขียวขจีของต้นไม้หน้าบ้าน ขอบคุณลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่าง ขอบคุณแม้แต่รอยยิ้มของคนแปลกหน้า สิ่งเล็กๆเหล่านี้ ถ้าคุณมองเห็นคุณค่า ชีวิตคุณก็จะขยายใหญ่ขึ้น ขั้นตอนที่สาม แผ่เมตตาจากใจ ด้วยความขอบคุณ ให้คุณหลับตาแล้วนึกถึงตัวเองก่อน อวยพรให้ตัวเองก่อน ว่าขอให้ฉันมีความสุข ปลอดภัยและมีปัญญา จากนั้นนึกถึงคนที่คุณรัก แล้วแผ่เมตตาออกไป ว่าขอให้เขามีความสุข ปลอดภัย และพบแสงสว่างในใจ สุดท้าย นึกถึงคนที่คุณไม่ค่อยชอบ หรือคนที่เคยทำร้ายคุณ แล้วอวยพรให้เขาเช่นเดียวกัน นี่คือการฝึกขั้นสูง เพราะมันทำให้ใจเราปล่อยวางและสะอาดขึ้นในทุกเช้า ในทางวิทยาศาสตร์ เมื่อคุณทำแบบนี้ทุกวัน สมองของคุณจะถูกกระตุ้น สมองส่วนที่เกี่ยวกับความสุขและความเห็นอกเห็นใจจะได้ทำงาน เหมือนเรากำลังออกกำลังหัวใจให้แข็งแรง และยิ่งทำบ่อย สมองก็จะยิ่งสร้างเส้นทางใหม่ ให้เรามองโลกในมุมบวกได้ง่ายขึ้นโดยอัตโนมัติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเมตตาสูตรว่า จิตที่แผ่เมตตาไม่เพียงแต่สร้างบุญ แต่ยังเป็นเกราะป้องกันภัย แม้ไฟ น้ำ หรือพิษ ก็ไม่อาจทำร้ายใจที่เต็มด้วยเมตตา และเมื่อใจเรามีเมตตา สิ่งดีๆ ก็จะไหลเข้ามา เหมือนน้ำซึมเข้าสู่พื้นดินที่ชุ่มชื้น และเมื่อคุณทำทั้งหมดนี้ คุณจะได้ผลลัพธ์อันมหาศาลที่เกิดจากการฝึกขอบคุณทุกเช้า ทั้งในทางธรรมที่เกี่ยวข้องกับกรรมและบุญ และในทางโลกที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ การงานและสุขภาพ เมื่อคุณฝึกขอบคุณทุกเช้าอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำแค่เพียงหนึ่งหรือสองวัน แต่เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน และเป็นปี คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน จนแทบไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดจากสิ่งง่ายๆแบบนี้ และผลลัพธ์ข้อแรกก็คือ ใจคุณจะสงบและเบาขึ้น ในทางธรรมะ จิตที่ตั้งอยู่ในกุศลย่อมเป็นธรรมชาติ เหมือนน้ำใสที่ไร้คลื่น เมื่อใจเราสงบ ปัญหาที่เคยดูใหญ่ก็เหมือนจะเล็กลง เราไม่ตอบสนองด้วยความโกรธ แต่ตอบด้วยปัญญาในทางโลก ความสงบทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ลดการตัดสินใจผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ เหมือนนักยิงธนูที่ก่อนจะปล่อยลูกศรออกไป ลูกศรนั้นย่อมพุ่งได้แม่นกว่า ผลลัพธ์ข้อที่สองที่คุณจะได้รับนั่นคือความสัมพันธ์ดีขึ้น เมื่อคุณขอบคุณบ่อยๆ คุณจะเริ่มพูดคำขอบคุณกับคนรอบตัวมากขึ้น คนที่ได้รับรู้ว่าคุณเห็นคุณค่าของเขา ย่อมอยากจะอยู่ใกล้และอยากจะช่วยเหลือ พระพุทธเจ้าตรัสในสังคีติสูตรว่า คำพูดที่สุภาพและประกอบด้วยเมตตา เป็นหนึ่งในธรรมที่ทำให้คนรักใคร่และสามัคคีกัน อีกทั้งยังตรงกับผลลัพธ์ในทางวิทยาศาสตร์ เพราะมีงานวิจัยพบว่า คู่รักหรือเพื่อนที่ขอบคุณกันบ่อย จะมีระดับความพึงพอใจในความสัมพันธ์สูงกว่า และทะเลาะกันน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ผลลัพธ์ข้อที่สาม คุณจะได้สุขภาพที่ดีขึ้น คุณอาจไม่คาดคิดว่าเพียงแค่การขอบคุณทุกเช้าจะส่งผลถึงร่างกาย แต่เมื่อใจเรามองโลกในแง่บวก ร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุข ลดฮอร์โมนความเครียด อีกทั้งระบบภูมิคุ้มกันจะแข็งแรงขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่เกษมย่อมนำสุขมาให้ทั้งกายและใจ ซึ่งวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันตรงกันอย่างน่าทึ่ง ผลลัพธ์ข้อที่สี่ คุณจะดึงดูดโอกาสและสิ่งดีๆ คนที่มีพลังบวกมักจะมองเห็นโอกาสในสถานการณ์ที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะเขาไม่จมอยู่กับการบ่นหรือการโทษโชคชะตา เขาเปิดตาและเปิดหัวใจต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ในทางกรรม จิตที่อยู่ในกุศลจะส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปเหมือนแสงสว่างที่ทำให้คนดีและเหตุการณ์ดีๆเดินเข้ามาหา และนี่คือสิ่งที่คนโบราณเรียกว่าบุญส่งผล เมื่อคุณเปลี่ยนใจให้ขอบคุณทุกเช้า คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนเช้าวันนั้น แต่คุณกำลังเปลี่ยนทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับจากการรักษาพลังขอบคุณแม้ในวันที่เลวร้ายที่สุด เพื่อให้การขอบคุณนี้ไม่สะดุด และกลายเป็นนิสัยติดตัวตลอดชีวิต การฝึกขอบคุณทุกเช้าจะง่ายในวันที่ทุกอย่างราบรื่นก็จริง แต่ความท้าทายมันอยู่ที่วันที่ทุกอย่างผิดพลาด ถ้าหากว่าวันนั้นคุณตื่นมาแล้ว ฝนตก รถติด งานล้น หัวใจคุณอยากบ่นเต็มไปหมด มีแต่ความเหนื่อยระอา คำถามคือเราจะขอบคุณวันนั้นได้อย่างไร เคล็ดลับข้อที่หนึ่ง ให้คุณเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุด เล็กที่สุดที่คุณมองเห็นในตอนนั้น คุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณเรื่องใหญ่โต แม้เพียงแค่ขอบคุณที่ยังหายใจอยู่ ขอบคุณที่มีร่างกาย ขอบคุณปัญหาที่คุณเจอตอนนี้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังในใจ เพียงแค่วันละเล็กวันละน้อย มันก็จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความสงบ เคล็ดลับข้อที่สอง ให้คุณยอมรับความรู้สึกปัจจุบัน อย่าปฏิเสธความทุกข์ อย่าพยายามบังคับใจให้สุขทันที ให้คุณยอมรับว่า วันนี้ฉันเหนื่อย วันนี้ฉันหงุดหงิด แต่ในขณะเดียวกัน คุณยังสามารถพูดคำขอบคุณได้เล็กๆ แม้เพียงหนึ่งคำ เช่น ขอบคุณที่ฉันยังมีสติรับรู้ความทุกข์นี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ยึดถือ คือขั้นแรกของปัญญา เคล็ดลับข้อที่สาม การใช้การหายใจเป็นเครื่องมือช่วยให้คุณผ่อนคลาย นั่งลงหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ และให้คิดในใจว่า ลมหายใจนี้เป็นของขวัญที่คุณได้รับทุกเช้า เมื่อเราสัมผัสลมหายใจ ทุกความเครียดก็จะเริ่มผ่อนคลาย เหมือนน้ำที่ไหลผ่านหิน น้ำไหลผ่านหินแต่หินไม่แตก แม้ความเครียดยังอยู่ แต่เราไม่ถูกมันทำร้าย เคล็ดลับข้อที่สี่ การแผ่เมตตา แม้ต่อผู้ที่ทำร้ายเรา เพราะนี่คือการฝึกขั้นสูง เมื่อตื่นเช้าและใจคุณเริ่มขอบคุณ ลองคิดถึงคนที่ทำให้คุณเจ็บ และส่งพลังงานบวกให้เขา ขอให้เขามีความสุข ปลอดภัย และไม่ทุกข์ใจกับการทำแบบนี้ แม้ใจเราจะยังมีบาดแผล แต่บาดแผลจะค่อยๆหายไป เพราะว่าเราไม่แบกความโกรธเอาไว้ เคล็ดลับข้อที่ห้า จดบันทึกการขอบคุณ เขียนลงสมุดวันละสามข้อ ไม่ต้องยาวแค่สั้นๆ วันนี้ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อน วันนี้ขอบคุณกาแฟแก้วโปรด วันนี้ขอบคุณเสียงฝนตก การจดบันทึกจะช่วยให้สมองได้จดจำสิ่งดีๆ และการฝึกขอบคุณกลายเป็นนิสัย แม้ในวันที่เลวร้ายที่สุด หัวใจที่ขอบคุณก็ยังคงเป็นแสงสว่างในความมืดให้คุณ บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ง่าย มีวันที่ตื่นขึ้นมาแล้วทุกอย่างผิดพลาด ฝนตก รถติด งานล้นมือ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างกาแฟหกใส่ ก็สามารถทำให้วันนั้นของเราเริ่มแย่ได้ทันที มีเรื่องราวของหญิงวัยเกือบกลางคนคนหนึ่ง เธอเจอสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เลิกรา ที่ยังสร้างปัญหาหนี้สินทิ้งไว้ให้ อีกทั้งไม่มีงานประจำ ชีวิตที่เคยเจอแต่เรื่องดีเข้ามา แต่ก็เหมือนอยู่กับเธอไม่นาน บางครั้งเธอก็พาลโทษว่าทำไมโลกนี้ไม่ยุติธรรมกับเธอ ทั้งที่เธอไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่นินทาว่าร้าย ไม่สร้างบาปกรรม แต่สิ่งหนึ่งคือเธอเบียดเบียนตัวเองมาตลอดชีวิต ไม่มีความสุขเลย แต่เมื่อเธอเพียงแค่เริ่มฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัว มันทำให้ทุกเรื่องที่เธอคิดว่ามันหนักหนา เบาลงได้ทันที ถึงแม้ยังไม่มีทางออก แต่มันก็ไม่สามารถทำให้เธอจมอยู่กับความทุกข์ เธอบอกว่าเมื่อหัวใจเบาขึ้น สิ่งอื่นก็ดูไม่หนักแล้ว การขอบคุณก็เหมือนมีแสงสว่าง ภายในแสงนั้นทำให้เธอมองโลกต่างออกไป เธอไม่รอให้โลกใจดีต่อเธอก่อน แต่เธอเริ่มใจดีต่อโลก และสิ่งดีๆเริ่มเข้ามาหาเธอ การฝึกขอบคุณทุกเช้า ไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตเรา แต่ยังเป็นการสร้างบุญ เพราะจิตที่อ่อนโยนและกตัญญู เป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา ทั้งตัวเราและคนรอบข้าง ได้รับประโยชน์ ลองคิดดูว่าทุกเช้าที่คุณขอบคุณ คุณกำลังสร้างสภาพแวดล้อมแห่งความสงบ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แม้โลกภายนอกจะยังเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่หัวใจของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่าง คุณจะพบว่าชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะโลกดีขึ้น แต่เพราะใจคุณเริ่มมองโลกต่างออกไป คุณเริ่มสร้างโอกาส ความสัมพันธ์ และความสุขของตัวเอง และสิ่งเหล่านี้จะสะท้อนกลับมาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ บางคนอาจสงสัยว่า แล้วถ้าเราลืมขอบคุณไปวันหนึ่ง ทั้งหมดที่ทำมาจะเสียไปหมดไหม คำตอบคือ ไม่เสียไปทั้งหมด เพราะนิสัยที่เราสร้างไว้นั้น จะค่อยๆพาเราสู่ความสงบอีกครั้ง เหมือนน้ำที่ไหล แม้เจออุปสรรค เพียงแค่เรากลับมาฝึกต่อ พลังของความกตัญญูก็จะเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง ทุกๆเช้าเป็นโอกาสใหม่ โอกาสที่จะเริ่มต้นด้วยความสงบ โอกาสที่จะสร้างนิสัยที่จะเปลี่ยนชีวิต โอกาสที่จะส่งพลังบวกให้ทั้งตัวเองและผู้อื่น ไม่ต้องบังคับใจ ความกตัญญูจะปรากฏโดยอัตโนมัติ ความสงบเข้ามาแทนที่ความเครียด ความสุขเข้ามาแทนที่ความวิตกกังวล และเมื่อคุณรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความสงบและความสุข คุณจะรู้ว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ฝึกขอบคุณทุกเช้าไม่ใช่เรื่องยาก ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน เพียงแค่หยุดนิ่ง สูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดในใจว่าขอบคุณ ทำต่อเนื่องชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้เริ่มขอบคุณสิ่งเล็กๆ ฝึกใจให้สงบ ส่งพลังบวกให้ตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณทุกเช้า แม้เรื่องเล็กๆก็เปลี่ยนได้ ความสงบเกิดจากจิตที่กตัญญูและอ่อนโยน ตั้งจิตกุศลและแผ่เมตตา ดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิตทุกเช้า ให้เป็นหน้ากระดาษใหม่ทุกวัน มีโอกาสได้เขียนบันทึกความสุขจากสิ่งเล็กๆที่ทำเป็นนิสัยจนกลายเป็นพลังเปลี่ยนชีวิตในที่สุด ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่แชร์พลังงานที่ดี ขอบคุณคลื่นความสุขและความมั่งคั่งที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่คุณผู้ฟังทุกคนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด